ต่อไปนี้คือ ห้า วิธีรีบสร้างรีบเก็บตอนอายุน้อยยิ่งได้เปรียบที่จะช่วยให้คุณวางรากฐานชีวิตทางการเงินอย่างมั่นคงตั้งแต่เนิ่นๆ หนึ่ง เริ่มออมก่อนใครยิ่งเร็วยิ่งรวย เวลาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของดอกเบี้ยทบต้นยิ่งเริ่มออมเร็วดอกเบี้ยยิ่งทำงานให้มาก ตั้งเป้าออมขั้นต่ำ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประจำทันทีที่เริ่มทำงาน การเริ่มออมเงินตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว เพราะสิ่งที่ทำงานให้เราตลอดเวลาโดยไม่ต้องออกแรงคือ พลังของดอกเบี้ยทบต้น ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็จะมีเวลาทำงานมากขึ้น เงินที่ออมไว้เล็กน้อยในวันนี้สามารถงอกเงยกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ ในอนาคตได้แบบที่หลายคนคาดไม่ถึงโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีรายได้สูงขอแค่มีวินัยและความสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่นหากเริ่มออมเดือนละ สองพัน บาทตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี และนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุครบ ห้าสิบ ปีคุณจะมีเงินเกือบ สอง ล้านบาท ทั้งที่เงินต้นที่ใส่ไปทั้งหมดมีเพียงประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือคือผลจากดอกเบี้ยทบต้นที่เพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่เริ่มออมเร็วถึงได้เปรียบกว่าคนที่รอให้ พร้อมก่อน เพราะเวลาที่เสียไปนั้นเรียกคืนไม่ได้ อีกประเด็นสำคัญคือการออมตั้งแต่อายุน้อย ช่วยฝึกวินัยทางการเงิน ทำให้เราแยกแยะความต้องการกับความจำเป็นได้ดีขึ้นใช้จ่ายอย่างมีสติ และรู้จักวางแผนมากกว่าตามใจชั่วคราวยิ่งเราเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่การปรับตัวก็ยิ่งง่ายกว่าการรอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยแก้ไข หลายคนพลาดโอกาสดีในชีวิตเพราะไม่มีเงินสำรองไว้ใช้ยามจำเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถป้องกันได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการเริ่มออมให้ได้เป็นนิสัยตั้งแต่ต้นทาง การออมจึงไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินที่มากน้อยแต่คือการให้โอกาสตัวเองในอนาคต ยิ่งเริ่มต้นเร็วยิ่งมีเวลาสะสมมากดอกเบี้ยจะช่วยทำหน้าที่แทนแรงงาน และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะกลายเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินได้ไวกว่าใครหลายคนทั้งหมด เริ่มต้น จากการเลือกเก็บเงิน ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้มีเยอะแค่เริ่มก่อนก็ชนะไปครึ่งทางแล้ว สอง ลงทุนเพื่ออนาคตอย่ารอให้พร้อม การลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเริ่มต้นด้วยกองทุนรวมหุ้น หรือ ที เอฟ ที ละน้อย เรียนรู้เรื่องความเสี่ยงและผลตอบแทนตั้งแต่เนิ่นๆจะช่วยให้คุณมีประสบการณ์สะสมก่อนใคร การลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนที่มีเงินเยอะหรือคนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินแล้วเท่านั้น แต่คือสิ่งที่ควรเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เรายังมีแรงยังมีเวลา และยังสามารถรับความเสี่ยงบางอย่างได้ เพราะความจริงแล้ว ความพร้อมเป็นสิ่งที่ไม่มีวันมาถึงอย่างสมบูรณ์แบบ หากมัวแต่รอให้มีเงินเยอะก่อน รอให้เรียนรู้ครบก่อน หรือรอให้ชีวิตนิ่งก่อนโอกาสมากมายอาจหลุดมือไปโดยไม่รู้ตัว การลงทุนตั้งแต่อายุน้อยมีข้อได้เปรียบสำคัญคือเรามีเวลา เป็นต้นทุน ซึ่งเป็นสิ่งที่ต่อให้มีเงินมาก ในอนาคตก็ไม่สามารถซื้อคืนได้คนที่เริ่มลงทุนเร็ว จะสามารถรับผลตอบแทนในระยะยาวได้มากกว่าแม้จะลงทุนในจำนวนที่ไม่มาก เพราะผลตอบแทนแบบทบต้นจะเพิ่มพูนขึ้น ตามระยะเวลายิ่งอยู่นานยิ่งเติบโตเงินน้อย ก็กลายเป็นเงินก้อนโตได้หากให้เวลาเพียงพอ การเริ่มต้นลงทุนไม่จำเป็นต้องเสี่ยงสูงหรือเข้าใจทุกอย่างในทันที สิ่งสำคัญคือการลงมือทำก่อนแล้ว เรียนรู้ไปพร้อมกับประสบการณ์จริงในสนามหากกลัว หรือไม่มั่นใจอาจเริ่มจากกองทุนรวมที่มีผู้จัดการมืออาชีพดูแล หรือการลงทุนผ่านแอปพลิเคชันที่ช่วยจัดพอร์ตอัตโนมัติ เมื่อเริ่มชิน คุณจะค่อยๆเข้าใจตลาดรู้จักปรับตัว และเพิ่มความกล้าตัดสินใจในการลงทุนที่หลากหลายมากขึ้นตามลำดับ หลายคนคิดว่าแค่ทำงานเก็บเงินก็พอแล้ว แต่ในความเป็นจริงเงิน ที่ไม่ถูกนำไปลงทุนมักสูญเสียมูลค่าไปกับอัตราเงินเฟ้อในแต่ละปี ต่อให้เก็บเงินได้มากแค่ไหนหากไม่ทำให้มันงอกเงยสุดท้าย ก็ยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิมต่างจากคนที่ปล่อยให้เงินทำงานแทน เพราะเขาสามารถใช้เวลาชีวิตได้อย่างมีทางเลือกมากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา ดังนั้นการลงทุนไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ต้องรอให้พร้อมแค่เริ่มลงมือแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าได้เปรียบกว่าใครหลายคนที่ยังไม่ได้เริ่ม การลงทุนนั้นไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบมีแต่คำว่า เรียนรู้ตลอดทาง และยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งก้าวหน้าได้ไกลกว่าเท่านั้น สาม สร้างรายได้หลายทางอย่าพึ่งพาแค่เงินเดือน ใช้เวลาว่างสร้างอาชีพเสริมเช่นขายของออนไลน์รับฟรีแลนซ์หรือทำคอนเทนต์ รายได้เสริมสามารถกลายเป็นธุรกิจใหญ่ในอนาคตหรือเป็นเงินเก็บพิเศษที่คุณจะขอบคุณตัวเองในภายหลัง ในยุคที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และไม่แน่นอนการพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว โดยเฉพาะเงินเดือนจากงานประจำเพียงอย่างเดียวถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด เพราะหากวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น บริษัทลดคนปรับโครงสร้าง หรือภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวรายได้หลักที่เคยมั่นคงอาจหายไปในพริบตา โดยที่เรายังมีภาระรายจ่ายและเป้าหมาย ในชีวิตที่รออยู่เหมือนเดิม การมีรายได้หลายทางจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปแต่กลายเป็นสิ่งจำเป็นของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความมั่นคงในระยะยาว เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆใกล้ตัวเช่น การหารายได้จากทักษะพิเศษ ที่มีไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความถ่ายภาพแปลภาษา สอนออนไลน์หรือแม้แต่การทำอาหารขายผ่านแอปพลิเคชัน โดยไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำเพื่อทำทันที แต่เป็นการค่อยๆ ปรับสร้างแหล่งรายได้เสริมให้กลายเป็นเส้นทางที่สอง สาม หรือสี่ตามศักยภาพของแต่ละคน นอกจากงานเสริมแล้วยังสามารถสร้างรายได้แบบ passive ที่ไม่ต้องแลกเวลาด้วยแรงงาน โดยตรงเช่น การลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หรือการทำคอนเทนต์ที่สร้างรายได้จากโฆษณาหรือค่าคอมมิชชั่น ในระยะยาวรายได้เหล่านี้อาจเริ่มต้นจากศูนย์หรือเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปหากได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถเติบโตกลายเป็นรายได้หลักที่มั่นคงกว่าเดิมได้ในอนาคต ประโยชน์อีกข้อของการมีรายได้หลายทางคือช่วยลดความเครียดเรื่องเงิน และเพิ่มอิสระในการเลือกชีวิตไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจลาออกจากงานที่ไม่เหมาะสมเปลี่ยนอาชีพ หรือแม้กระทั่งวางแผนเกษียณเร็ว เพราะมีรายได้เสริมรองรับอยู่แล้ว ช่วยให้เราไม่ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของนายจ้างหรือระบบเพียงอย่างเดียว ดังนั้นคนที่เริ่มต้นสร้างรายได้หลายทางตั้งแต่อายุน้อยคือคนที่มองการไกล เพราะเขาไม่ได้เอาอนาคตไปผูกไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เลือกกระจายความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเติบโตได้หลากหลายทางในเวลาเดียวกันแม้จะเหนื่อยในช่วงแรก แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาคืออิสรภาพและความมั่นคงที่ยั่งยืนกว่าการเดินอยู่บนเส้นทางเดียวเพียงเส้นเดียวว่าตลอดชีวิต ห้า พัฒนาทักษะลงทุนในตัวเองให้คุ้ม เรียนรู้เพิ่มเติมทั้งสายอาชีพและทักษะด้านการเงินคนที่ขยันอัปเกรดตัวเองตั้งแต่ยังหนุ่มสาว จะมีมูลค่าในตลาดแรงงานสูงขึ้นเรื่อยๆ การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด และไม่มีวันขาดทุนคือการลงทุนในตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงที่ยังอายุน้อย เพราะช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเรียนรู้ ฝึกฝน และสะสมประสบการณ์ใหม่ๆ ทักษะที่เรามีในวันนี้จะกลายเป็นทุนชีวิต ที่นำพาเราไปสู่โอกาสที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะในเรื่องของการงานรายได้หรือแม้แต่การใช้ชีวิต หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการพัฒนาทักษะจำกัดอยู่แค่การเรียนในระบบเช่นปริญญา หรือใบรับรองวิชาชีพแต่ความจริงแล้ว ทักษะที่มีค่าในโลกยุคใหม่หลายอย่างไม่ได้จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียนเสมอไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษ การสื่อสาร การเขียน การวิเคราะห์ข้อมูล การคิดเชิงกลยุทธ์ หรือทักษะทางเทคโนโลยีเช่น การเขียนโค้ด การตัดต่อวิดีโอ หรือการทำตลาดออนไลน์ สิ่งเหล่านี้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองจากแหล่งข้อมูลมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ และเมื่อฝึกฝน จนชำนาญก็สามารถนำไปแปลงเป็นรายได้ หรือใช้เป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขันกับคนอื่น ในตลาดงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้แต่ยังรวมถึงการฝึกวินัยการตั้งเป้าหมายการกล้าคิดกล้าลอง และกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสอน แต่ต้องลงมือทำด้วยตัวเองการลงทุนลงแรงลงเวลาเพื่อฝึกทักษะบางอย่างในวันนี้อาจยังไม่เห็นผลทันที แต่ในระยะยาวมันจะกลายเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันเราให้โดดเด่นเหนือคนอื่น ที่หยุดพัฒนาตัวเองไว้ที่จุดเดิม ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วทักษะที่เคยมีค่าเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว อาจล้าสมัยในวันนี้คนที่ยืดหยุ่น และพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ อยู่เสมอจะสามารถปรับตัวได้ดีกว่า และไม่ตกขบวนในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราเรียนรู้เร็วปรับตัวเร็ว และลงมือใช้ทักษะของตัวเองได้เร็วเราก็ยิ่งก้าวหน้าเร็ว ท้ายที่สุดแล้วการพัฒนาตัวเองคือการเพิ่มมูลค่า ให้กับชีวิตยิ่งเรามีทักษะมากโอกาสก็ยิ่งมากความมั่นใจในตัวเองก็เพิ่มขึ้น และเมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะไม่ต้องวิ่งหางานแต่เป็นโอกาสที่วิ่งเข้ามาหาเรา เพราะเรากลายเป็นคนที่ใครก็อยากร่วมงานด้วย และทั้งหมดนี้เริ่มได้ทันทีแค่คุณเลือกที่จะลงทุนในตัวเองตั้งแต่วันนี้ อายุน้อยคือโอกาสทองรีบสร้างรีบเก็บตั้งแต่วันนี้สบายเร็วกว่าใคร ในอนาคตชีวิตจะไม่ต้องเหนื่อยตอนแก่เพราะคุณเลือกวางรากฐานตั้งแต่ยังมีแรง